ของเราบ้าง
อืม
อย่าแรงดิ
ของเราเหรอ ก็คงอยากให้เขาเปลี่ยนในเรื่องของ ให้ซื่อสัตย์กับ ความรู้สึกตัวเองดีกว่า
อ๋อยังไงอะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อะไรชัดเลยนะ
ตอบให้มันดี
โอเคโอเค คืออยากให้เขาอ่ะซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง เพราะว่า
อ่าอ่าอ่ารู้เรื่องเลยนี่
ครับ เพราะว่าแบบว่า
ต่อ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 
ไม่ว่าเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ให้เขาพูดให้ชัดเจนหรือให้เคลียร์ให้ชัดเจนเฮ้ยมันยิ่งถลำลึกมาก
เอา
ไม่ใช่
ไม่แต่
เปล่า
จะบอกว่าคนอื่นเวลามองว่าเรา
ไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นคือในหลาย ๆ เรื่องแบบ
cliché อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าเราไม่แบบซื่อสัตย์กับตัวเองแบบบางครั้งแบบอยากที่จะแบบอยากจะทำแบบนี้แต่เราก็
ลังเลเป็นคนลังเลใช่ไหม
คืออันเนี้ยไม่เกี่ยว แต่ที่เหมือนแบบเป็นคนปากแข็งอะนึกออกไหม
อ๋อ
คือมีอะไรแล้วก็แบบ ไม่พูด
อืม
ก็จะแบบเก็บงอนกูงอนกูก็ไปงอน
อืม
อ๋
อ๋อ
มีคนตามง้อเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยสุดๆนะ
อ เฮ้ยซี่นี้เราเข้าใจเราเข้าใจ
เฮ้ยเดี๋ยว
จับมือ
ปิดรายการก่อนได้ปะไปข้างนอกก่อนไป
ฮะ ไปไหนวะ
แล้วไปไหนกัน
เอ้ยมันเล่นหนักกันนะอ่ะ
อ่ะ
นี่ก็ชงเนาะเนท
ต่อ
ฮะ
เออ
เน่
ชง
เน่เหรอ
เออ
ป้าก็เราเพิ่งแบบได้สัมภาษณ์คู่จิ้นไง
อ่า
เราอยากเข้าใจอารมณ์พิธีกรบ้างอะไรอย่างนี้ใช่มา
อ่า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 
ก็ประมาณ